เคยมีเมียนะเนี่ย
จริงนะ
เจอหนูคนแรกเลย ถูกสเปคพี่มากเลยอ่ะ
พี่จะทิ้งหนูป่ะ
เดี๋ยวก็รู้ฉากนี้ว่าใครจะล้ม
แม่คนสวยแก้มใส ขอให้พี่ได้รักด้วยโปรดจงช่วยอุ้มชู อย่ากอดหมอนนอนคู่และชมพระทูเนื้อ โปรดปราณีในหน้า ที่มอบใจ ให้เจ้า จริง ใช่อ้างอิง แม่หญิงจ๋า อย่ารังเกียจ และรักพี่อยากจะได้ ไหม
ไม่อยากเชื่อคำ รักได้โอ อย่ามาโม ได้ไหม พูดคำหวานหวานไว้แม้ถ้าใครเชื่อคำก็ต้องน้ำตาคลอ รักจริงให้รีบจองอยากได้ ครองให้รีบขอ อยากเข้าห้องรวมห้องรีบไปขอสิพี่ชาย
เอาละมึงเอาละมึง เอาละมึงเอา
รวมห้อง โอ้ยจะเป็นลม
เป็นทำไมอ่ะ
จำ
ความดันขึ้นเหรอ
ดวงแก้วของมาฉากนี้ พี่ก็ต้อง รีบ
หาอะไรจ๊ะ
หาเงินตรา มาแต่ง
รักคงไปไม่รอดถ้าสินสอดเจ้าสาว
อย่าให้ชายหน้าเขาแม้พี่เจ้ารักจริงก็อย่านิ่งได้แน่
สินสอดแท้
พี่จงรีบลงแล
หาเงินแดงแต่งเจ้าจอมขวัญ แพงไหมคะสินสอดหนู
เรียก
ตอนนี้กำลังช็อตสัก5,000ก็ไหว
โห ต่อกันได้ไหม สัก1,500ได้ไหม
5,000ยังต่ออีกเหรอ พี่อยากขอแต่ก็ กลัวเธอ เพราะไม่มีเงินรักพี่ หมดค่า
เนี่ยความดันมันขึ้นจริงๆเลยนะเนี่ย พี่ ก็ต้อง รีบ
หาเลยนะจ๊ะหนู กลุ่มอุราเรือหายรักตัวไปไม่รอด สินสอดเจ้าสาว
อยากให้น้องอายเขา แม้พี่จะรักจริงก็เปลี่ยนนี้ ได้แค่
จะหาเงิน มาสร้างหอ
ตัดพ้อ สินสอดแพง ปากมั่นไว้ก่อน
รับรางวัลค่ะ
เดี๋ยวพี่หาเงินขอให้
กรุณาอย่าให้กันเยอะนะครับเพราะว่าเจ้าหนี้มาเยอะครับวันนี้
กราบขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ที่มีรางวัลน้ำใจให้
ขอบคุณครับ
แม่ค่ะ
พวกกระทากนะคะ
พี่แก้วครับพี่แก้วครับ
ค่ะ
มารับค่ายาก่อนครับมารับค่ายาก่อน
มึงมาปากดี
รับก่อนนะคนไอ้มูลนิธิเข้ามาไม่ถึงนะคนแน่น
กราบขอบพระคุณนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะ
แต่งผู้หญิงก็สวยแต่งผู้ชายก็หล่อ
ขอบคุณค่ะ โอ้
เดี๋ยวดูอีตัวข้างเราจะออกมาฉากต่อไปนะแต่งผู้หญิงโคตรสวยเลยเดี๋ยวก็ดู
พี่จงรีบจัดแจง
หาเงิน ปึกแน่
แม่ก็น่ายืมลูกกระเดื่องไปขัดกระไดบ้านผมหน่อยว่าเยอะจัง
ลูกคอเนาะ
แต่งเจ้าคนดี
อ้าวอ้าว
พระเอกพระเอกพระเอก
ตายแล้ว
อ้าวยังไงเนี่ยวันนี้ดวงแก้วท่าเรือภาค2นะ เออ พระเอก